อย่างพระอาจารย์ที่ทำเนี่ยพระอาจารย์ก็ถือว่าช่วยศาสนาทางอ้อม ให้คนเข้ามาไหว้เยอะเดี๋ยววัดก็เจริญหมู่บ้านก็จะเจริญ เราก็ได้บุญได้ได้พระภาพได้บุญอย่างเงี้ย แต่แต่บริษัททัวร์เนี่ยเขาทำเขามีแผน บริษัททัวร์ไอ้นั่นนะมิสเซอร์เซียเนี่ยของไทยเขามาถ่ายเสร็จแล้วเขาก็ลงประชาสัมพันธ์ ถ้าคนอยากมาเที่ยว แล้วไม่รู้จักใครก็ต้องใช้บริการบริษัททัวร์เขาเอง อย่างเงี้ยเขาก็ได้เงินตรงนั้น เป็นเรื่องแบบ
แต่ว่ากันเฮาไปลงในเคยก็
มัดหนึ่ง
ความหลายคนลง
สิบบาท สองมัด
อย่างนี้คืออุตสาหกรรมท่องเที่ยวจะเริ่มเจริญเช่นเช่าเสื้อผ้าอะไรนี่จะเริ่มมี มันก็แล้วแต่ใครจะมีปัญญาทำธุรกิจ เดี๋ยวมีรถเช่าเรือเช่าเดี๋ยวมีเกสต์เฮาส์ถ้าบางคนกลับไม่ทันก็มีบ้านพัก
ถ่ายรูปเด้อไม่ข่าวเด้อถ่ายได้พร้อมเด้อ ถ่ายแล้วได้โลด ถ่ายรูปด่วนเด้อ
มาบูชาก่อน บูชาก่อน
แมสซี่เนาะเพิ่นเอิ้น กันไม่ข่าวผัดแผลผม
บูชาเฮ็ดบุญนำ
เอาบูชาแล้วแต่บัดนี้
โอ้เจ้าก็จัก
ถ่ายรูปอยู่แล้วเนี่ย
ถ่ายมีบริการถ่ายด่วนเด้อ
ก็หักวะ
แผ่นใหญ่ๆ
เลือกเอาเลย
แปดสิบบาทเอง
ก็หัก เนี่ยเถาวัลย์อันนี้แหละ
เอาแล้วได้โลด เชือกแขนให้พร้อม
ที่ คุณลุงไป ปีนขึ้นไปพบถ้ำคนแรกปีนไปตามเนี่ย แล้วก็ไปเจอพระพุทธเนี่ยเถาวัลย์เนี่ยที่เขาปีนขึ้นไปนี่นี่เริ่มต้นเลยดั้งเดิมเนี่ยไปไปอย่างนี้แหละเนี่ย เถาวัลย์เนี่ยปีนแบบลิงเข้าไป
เครือเขาวัด
เนี่ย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 
ในผ้าเครือเขาวัดเห็นบ่
เนี่ยเนี่ย
ปีนตามเครือนี่แหละขึ้นไป
ที่ไป ตามเครืออ่ะ
มีเครือตัวหนึ่งคันเด็ก
นั่นแหละ
ขึ้นไปหันก็ขึ้นไปเลยซอกเครื่องซอกอย่างเราไปเห็นพระ
สถานที่เนี่ยแบบเนี้ยปีนขึ้นไป คน
ข้อมูลที่ละเอียดอยู่ในแผ่นซีดีนั่นแหละ
คน
บูชาเหรอ
อยู่ลาวเขาเอิ้นว่าเครือบันไดลิงบ่
เครือบันไดลิง
บ่มี
เครือบันไดลิง
ไปอยู่ตลาด
แม่นบ่ บันไดเต่าเนาะ
บันไดเต่า
ชื่อผิด
โอ้ยอยากสะบัดอยู่พี่เนาะขึ้นก็
เครือบันไดเต่า
บันไดเต่า
บ่เอิ้นหมู่
โดย
ขาย
เขาบอกให้ใส่
ลิงจะว่ามีกันไดไปได้หมดกันลิง
เด้กระถุง
อ้าวผู้ใดจะคลายรูปได้พร้อม
ได้สวม
สวมใส่ก็ได้บ่ต้องถอดสวม
แผ่นใหญ่แปดสิบบาทเด้อครับเด้อ
แต่เฮานี่ได้อยู่
ได้แล้ว เจ้าก็จะแม่นนุ่งกันเป็นธรรมนาก็ได้
ต้องเมื่อยก็เมื่อยกว่านั้นในหอดอยู่
ก็เป็นครับ
นี่เดี๋ยวหอนคุณบ่เฮียใหญ่ยังยังอยู่เลย